ไอ้บิว มึงเอาอีกแล้วนะ ทำไมไม่ฟังที่กูพูดบ้างวะ
ทำไมวะ
กูไม่ได้ทำไมเว้ย แต่อยากให้มึงฟังที่กูพูดบ้าง ไอ้บิว
เมื่อเวลา 3 ทุ่มที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นที่พัทสตูดิโอ โดยมีเหตุยิงกันจนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย โดยขณะนี้ทางตำรวจยังไม่ทราบผู้ก่อเหตุ แต่ในที่เกิดเหตุเราได้พบที่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ โดยที่ข้างศพของผู้ตายทางเราได้พบกับชิ้นส่วนปริศนาบางอย่างที่ขณะนี้ทางเรายังไม่ทราบว่ามันคือชิ้นส่วนของอะไร
ไอ้ฮาร์ดมึงเป็นCEO แต่มึงปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในสตูดิโอของมึงได้ไงฮะ
คือ ผมขอโทษครับ
ขอโทษเหรอ ลูกผมตายทั้งคน ขอโทษเหรอคุณ ผมน่ะ หากคุณไม่สามารถไขคดีที่ลูกผมตายได้ คุณเตรียมปิดสตูดิโอนี้ได้เลย ผมไม่ยอมแน่
โถ่เว้ย คือตอนนี้ผมได้เชิญนักสืบมาสืบคดีนี้ให้ได้แล้วครับ
คุณต้องสืบคดีลูกของผมให้ได้นะครับ
ผมไม่รู้ครับ คุณก็ไปถามคนอื่นบ้างสิ
คุณว่าผู้ตายนิสัยเป็นอย่างไร
ปากก็ไม่ดี นิสัยชอบเอาแต่ใจด้วย คนแบบเนี้ยตายไปสักทีก็ดีเหมือนกันนะ
ผมว่าคดีนี้มันแปลกๆ โดยเฉพาะเรื่อง
เรื่อง ความรักเหรอครับ